พ่อบ้านราชาปีศาจ สี่ศูนย์แปด เออพ่อบ้านจัว เจ้านั่นมันแปลกมาก เจ้าต้องระวังด้วย เจ้านั่นมันเหมือนไม่มีตัวตนการโจมตีทั่วไปไม่อาจทำอะไรมาได้ เออต้องใช้การโจมตีไปด้วยดวงจิตของมันถึงจะได้ผลนะ เฮ้อ งั้นเหรอ ตาแกลี่ เจ้าไปพักเถอะ ข้าจัดการต่อเอง ท่านผู้บัญชาการสู้ๆ เอ้ย ท่านผู้บัญชาการไร้เทียมทาน ใช่แล้วใช่แล้ว ดูเหมือนลางสังหรณ์ของสาวน้อยผู้นั้นจะแม่นจริงๆ ข้าคิดว่าแค่ส่งพวกตาแก่ลี่ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ฝั่งนั้นถึงขั้นส่งคนระดับเจ้ามาขนาดนี้แล้วก็ พวกเจ้าคงไม่อยากให้ตระกูลยุนตกอยู่ในเงื้อมมือใครๆทั้งสิ้นสินะ พลังของตระกูลยุนมีผลกับทุกฝ่าย เจ้าอย่าได้หวังที่จะเอาพลังนั่นไปเป็นของเจ้าเองได้ เฮ้อ และพลังของเจ้าเมื่อครู่มันเหมือนกับคู่แค้นเก่าของข้ามากเลยนะ แล้วไง เจ้าชนะไหมล่ะ เจ้านี่มันหยิ่งผยองนักก็จริงที่ตอนนั้นข้าพ่ายแพ้ แต่ตอนนี้เจ้าคิดหรือว่าจะชนะข้าได้ ฝันไปเถอะ เฮ้ย แต่แก่เจ้าเล่ห์เอ้ย พอเห็นว่าแขนขวาข้าแข็งแกร่งเลยเล็งมาที่แขนซ้ายข้าแทนงั้นเหรอ กองเล็บมังกรหรือ มานี่เลยแก เอ้ย เอ๊ะ อะไรกัน เฮ้ย ท่านผู้บัญชาการ เอ๊ะ เอ๊ะ ผมว่าจัวระวังด้วย เจ้านั่นต้องใช้การโจมตีดวงดวงดวงจิตถึงจะได้ผลนะ เรื่องนั้นข้ารู้แล้ว วรยุทธ์มังกรปีศาจกระบวนยุทธที่สาม มังกรปีศาจคำราม เอ๊ะ หืม อะไรนะ นี่มันอะไรกัน เอ๊ะ อืม ไงตาแก่ ตอนนี้เจ้ารู้หรือยังว่าข้ากับคู่แค้นเก่าของเจ้าใครเหนือกว่ากัน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเชื่อมต่อส่งผลถึงกัน เจ้าที่อยู่สถานะไร้ตัวตนหรือจะเป็นผีอะไรก็ตาม อย่าคิดว่าข้าจะทำอะไรมันไม่ได้นะ <laughs> ข้ารู้นะมะ ว่าเจ้าเป็นอะไร ใจแค่หุ่นเชิดวิญญาณ อย่ามาทำเนียนคิดว่าข้าไม่รู้ อะไรนะ เจ้า เจ้ารู้ได้ยังไง นี่มันคือวรยุทธ์โบราณที่หายสาบสูญไปกว่าห้าร้อยปีเลยนะ มีอะไรที่ข้าจะไม่รู้บ้างล่ะ ถ้าเจ้าเป็นขั้นวิญญาณจริง ข้าคงจะเอาชนะได้ หรือชนะเจ้าได้ยาก แต่เจ้าเป็นแค่หุ่นเชิดวิญญาณ ข้านะ มีวิธีจัดการเจ้าเป็นร้อยวิธีเลยล่ะ คนที่มันอ่อนแอแต่กลับแซงว่าแข็งแกร่งต่อหน้าข้า อย่าคิดว่ามันจะรอดไปได้ เนตรวิถีเทวะขั้นสาม แดนเทพมายา เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร เกิดอะไรขึ้น นี่มันค่ายกลหรือ เป็นไปได้ยังไง มันวางค่ายกลไว้ตอนไหน เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ เป็นแค่หุ่นเชิดวิญญาณแท้ๆ แม้ว่าพลังของมันจะทำให้ร่างกายของเจ้าเหมือนไม่มีตัวตน แต่มันก็ไม่ใช่ขั้นวิญญาณ หากปราศจากร่างร่างจริงวิญญาณของเจ้าก็จะไร้ทางที่จะกลับไป การจัดการเจ้ามันง่ายซะเหลือเกิน ตั้งแต่ตอนไหนกันเฮ้ เออ เออ และอีกเรื่องหนึ่งเพราะเป็นหุ่นเชิดมันทำให้สัมผัสรับรู้ของเจ้ามันมากกว่าปกติหลายร้อยเท่า ทำให้เจ้าได้เปรียบในการต่อสู้ แต่มันก็เป็นดาบสองคมเช่นกัน เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน สี่ศูนย์แปด อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ